ยินดีต้อนรับกลับสู่ Car Culture Club แหล่งรวมตัวของคนรักรถที่มาพูดคุยกันเกี่ยวกับรถรุ่นใหม่ล่าสุดบนสี่ล้อ และถ้าคุณเป็นแฟนรถกระบะวิดีโอวันนี้คือสิ่งที่คุณไม่ควรพลาด เพราะเราจะพาคุณไปเจาะลึกกับ Mitsubishi Triton รุ่นใหม่ปี 2026 รถกระบะที่ถูกปรับโฉมให้แข็งแกร่ง ฉลาดและหรูหรามากยิ่งขึ้นกว่าที่เคย Mitsubishi Triton ปี 2026 สร้างความประทับใจแรกได้อย่างชัดเจนด้วยดีไซน์ที่ดุดันและทรงพลัง ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าที่กว้างขึ้น ไฟหน้าเลดดีไซน์เฉียบคมและกันชนที่ดูแข็งแกร่งยิ่งขึ้น ทำให้รถมีบุคลิกที่มั่นใจบนท้องถนน มุมมองด้านข้างเน้นเส้นสายที่แข็งแรง ซุ้มล้อที่ขยายใหญ่ขึ้นช่วยเสริมภาพลักษณ์ความบึกบึน ส่วนด้านท้ายได้ไฟท้ายดีไซน์ใหม่และฝาท้ายที่ดูทันสมัย ผสมผสานความแกร่งและความสวยงามได้อย่างลงตัว เมื่อก้าวเข้าสู่ห้องโดยสารคุณจะสัมผัสได้ทันทีว่า Mitsubishi ให้ความสำคัญกับความสะดวกสบายและเทคโนโลยีมากขึ้น ภายในของไทรทันปี 2026 ดูพรีเมียมกว่ารุ่นก่อนหน้าด้วยวัสดุที่ดีขึ้นพื้นผิวแบบนุ่มและการจัดวางแดชบอร์ดที่เรียบง่ายแต่ทันสมัย ห้องคนขับถูกออกแบบให้ใช้งานง่าย มาพร้อมหน้าจอแสดงผลดิจิทัลขนาดใหญ่ และหน้าจอสัมผัสระบบอินโฟเทนเมนต์ความละเอียดสูง รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน ระบบนำทางและการสั่งงานด้วยเสียงช่วยให้การขับขี่ทั้งใกล้และไกลสะดวกสบายยิ่งขึ้น ด้านพื้นที่ใช้สอยไทรทันยังคงทำได้ยอดเยี่ยมห้องโดยสารมีพื้นที่ศีรษะและพื้นที่วางขาที่กว้างขวางทั้งแถวหน้าและแถวหลัง เหมาะสำหรับการใช้งานแบบครอบครัวหรือการเดินทางกับทีมงาน นอกจากนี้ยังมีช่องเก็บของหลากหลายตำแหน่ง ไม่ว่าจะเป็นคอนโซลกลางช่องเก็บของที่ประตูและที่วางแก้วน้ำช่วยให้การจัดเก็บของเป็นระเบียบมากขึ้น ในส่วนของขุมพลัง Mitsubishi Triton ปี 2026 คาดว่าจะมาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ ให้สมรรถนะที่ดีขึ้นควบคู่กับความประหยัดน้ำมันที่เหนือกว่า การตอบสนองของเครื่องยนต์แรงบิดและการขับขี่โดยรวมถูกพัฒนาให้ดีขึ้น ทำให้ไทรทันเหมาะทั้งการใช้งานในเมืองการเดินทางไกลและการบุกเส้นทางออฟโรดไม่ว่าจะลากจูงบรรทุกหรือขับลุยในสภาพทางโหดๆรถคันนี้ก็พร้อมรับมืออย่างมั่นใจ สำหรับสายลุยไทรทันรุ่นใหม่ยังคงสืบทอดชื่อเสียงด้านออฟโรดของ Mitsubishi ด้วยระบบขับเคลื่อน 4 ล้อที่ล้ำสมัย โหมดการขับขี่ที่หลากหลายระยะความสูงจากพื้นเพิ่มขึ้น และโครงสร้างแชสซีที่แข็งแรงยิ่งขึ้น ระบบช่วงล่างได้รับการปรับจูนใหม่ เพื่อให้การขับขี่นุ่มนวลขึ้นโดยไม่ลดทอนความทนทาน ช่วยให้คุณขับผ่านเส้นทางขรุขระได้อย่างสบายใจ ด้านความปลอดภัยไทรทันปี 2026 จัดเต็มด้วยระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ขั้นสูง ไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนออกนอกเลน ระบบตรวจจับมุมอับสายตา ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ และกล้องมองภาพรอบคันฟีเจอร์เหล่านี้ช่วยเพิ่มความปลอดภัยและลดความเครียดในการขับขี่ โดยเฉพาะในสภาพการจราจรที่หนาแน่นหรือการเดินทางไกล โดยรวมแล้ว Mitsubishi Triton ปี 2026 คือรถกระบะที่ครบเครื่องแข็งแกร่งสำหรับงานหนักสะดวกสบายสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวัน และพร้อมลุยสำหรับการผจญภัยในวันหยุด Mitsubishi แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าพวกเขารับฟังเสียงของผู้ใช้งาน และพัฒนาไททันให้ตอบโจทย์ยุคใหม่โดยยังคงเอกลักษณ์ความอึดถึกทนแบบรถกระบะเอาไว้ครบถ้วน และนี่คือการพาชม Mitsubishi Triton ปี 2026 แบบเจาะลึกในวันนี้ หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์และกดติดตาม Car Culture Club เพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่และข่าวสารยานยนต์จากเรา ฝากคอมเมนต์บอกกันหน่อยว่าคุณคิดอย่างไรกับไททันรุ่นใหม่นี้แอลมันอยู่ในลิสต์รถที่คุณสนใจหรือไม่ ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอถัดไป